ลูฟี่ปะทะกับหนวดดำศัตรูเทพนิกะผู้ที่แย่งชิงตำแหน่งราชาโจรสลัดนะครับหากนับปัจจุบันกับอนาคตสองคนนี้เนี่ยความแข็งแกร่งใครนั้นแข็งแกร่งกว่ากันถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าหากจะพูดถึงศัตรูเบอร์หนึ่งของลูฟี่นะครับในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนั้นเชื่อว่าหลายคนนั้นก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันมีการปูมาสวานเจี๊ยบขนาดนี้นะครับว่าหนวดดำคือศัตรูเบอร์หนึ่งนะครับที่พร้อมจะแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับเพื่อจะก้าวขึ้นในเป็นราชาโจรสลัดในเรื่องวันพีชนะครับจึงทำให้เนี่ยสองคนนี้เนี่ยมันมักจะมีอะไรเนี่ยที่เป็นขั้วตรงข้ามกันเสมอเลยนะครับซึ่งไอ้ขั้วตรงข้ามนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวแปรที่สำคัญด้วยนะครับว่าใครการคู่ควรเหมาะสมนะครับในการขึ้นเป็นราชาโจรสลัดนะครับและหากเปรียบเทียบกันแล้วนะในเหล่าบรรดานะครับ4จักรพรรดิทั้งหมดต่อให้หลายคนจะมีทฤษฎีว่าแชงค์นั้นอาจจะหักหลังลูฟี่หรือเปล่านะครับแต่ผมว่าคนที่มันน่ากลัวที่สุดในเหล่าบรรดา4จักรพรรดินั้นก็ยังเป็นหนวดดำอยู่ดีนะครับเพราะหากนับจากข้อมูลล่าสุดของลูฟี่นั้นนะครับมันยิ่งทำให้นะครับขั้วตรงข้ามกันระหว่างลูฟี่กับหนวดดำนั้นมันยังมีโอกาสที่จะพบเจอกันอีกวันนี้ก็เลยจะมาวิเคราะห์แหละครับว่าหากลูฟี่ปะทะกับหนวดดำณสถานการณ์ในตอนนี้ลูฟี่นั้นยังจะสามารถโค่นล้มหนวดดำได้หรือเปล่านะครับความน่ากลัวของหนวดดำนั้นมันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วในเรื่องวันพีซเพราะว่าเป็นตัวละครที่กักพลังสูงมากเลยนะครับและเขาคนนี้นะครับเป็นคนที่ไม่ธรรมดาแน่นอนด้วยวีรกรรมวีรเวรที่ทำมาในอดีตวันนี้นะครับก็เลยจะมาพูดจัดหนักจัดเต็มนะครับเรื่องการปะทะกันระหว่างลูฟี่กับหนวดดำหากเขานั้นจะต้องปะทะกันณสถานการณ์ในตอนนี้ใครกันน่าจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะมากกว่ากันนะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นถ้าพูดถึงความน่ากลัวของหนวดดำนั้นนะครับหลายคนก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องฮาคิหรอกนะครับเพราะว่าฮาคิของหนวดดำในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังกักอยู่นะไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดเจนนะครับแต่โดยส่วนตัวเชื่อว่าถึงปัจจุบันนี้จะไม่ได้เปิดเผยว่าหนวดดำนั้นสามารถใช้ฮาคิราชันได้หรือเปล่าแต่ยังไงส่วนตัวก็เชื่อแหละครับว่าระดับหนวดดำนั้นยังไงมันก็ต้องใช้ได้นะฮาคิราชันนะครับเพียงแค่ว่าเนื้อเรื่องนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องฮาคิของหนวดดำอย่างชัดเจนนะครับด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้หนวดดำนั้นกักพลังของตนเองไว้เพื่อปิดบังความแข็งแกร่งของตนเองนะครับรอวันที่ได้ครอบครองผลปีศาจอย่างผลยามิยามิจนในท้ายที่สุดแล้วเมื่อได้ครอบครองเลยครับก็เปิดเผยความแข็งแกร่งของตนเองนะครับซึ่งเชื่อว่าถ้าหนวดดำไม่มีฮาคิราชันเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันได้เหรอเนี่ยในเมื่อฮาคิราชันถูกปูมาว่าเป็นหนึ่งสุดยอดพลังในเรื่องวันพีซที่ควบรวมนะครับกับฮาคิเกราะในการโจมตีเพื่อสร้างนะครับการสตันให้กับศัตรูนะครับโอ้โหมันเป็นส่วนที่สำคัญนะในรูปแบบการโจมตียังไงมันต้องมีสำหรับหนวดดำนะครับเพียงแค่ไม่ได้เปิดเผยเท่านั้นโอเคเราแวะไปเรื่องฮาคินิดนึงนะครับแต่ว่าต้องมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับผลปีศาจของหนวดดำกันดีกว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีแหละครับว่าหนวดดำนั้นจะมีความพิเศษใส่ไข่กว่าชาวบ้านเพราะว่าสามารถครอบครองพลังผลปีศาจได้2ผลด้วยกัน เพราะปกติแล้วร่างกายมนุษย์นั้นจะไม่สามารถใช้พลังผลปีศาจได้ 2 ผลแน่นอน ซึ่งหนวดดำนั้นปัจจุบันนะครับก็จะเป็นผลยามิยามิผลแห่งความมืดผลปีศาจสายโรเกียนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลก็คือผลกุระกุระนะครับผลสั่นสะเทือนนะครับผลปีศาจสายพารามิเซียนะครับซึ่งเป็น 2 สุดยอดพลังผลปีศาจจึงทำให้หนวดดำนั้นออรามากๆนะครับถ้าจะเน้นการโจมตีหนักๆนะครับก็ใช้ไปเลยนะครับผลสั่นสะเทือนแต่จะเน้นนะครับป้องกันดูดซึมการตอบโต้กลับด้วยผลแห่งความมืดก็จะใช้นะครับผลแห่งความมืดนี่แหละในการตอบโต้กลับจึงทำให้หนวดดำนั้นออาราวสุดๆเลยนะครับในการต่อสู้นะครับจะรุกจะรับนะครับจะบู๊จะบุญเนี่ยทำได้หมดแต่ข้อมูลล่าสุดเลยเนี่ยการที่ลูฟี่นั้นมีพลังผลปีศาจ1ผลนะครับอย่างผลนิกานะครับแต่ในท้ายที่สุดก็มีการเปิดเผยเลยครับว่าผลนิกาของลูฟี่นั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นพลังผลปีศาจผลเดียวแต่มีความสามารถของพลังผลปีศาจ2สายก็คือจะมีพารามิเซียกับโซออนพารามิเซียเลยก็คือนะครับพลังผลปีศาจยางยืดส่วนโซออนนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านิกาจึงทำให้นะครับความคลุมเครือของพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันของสองสายถ้าหากเราไปเทียบกับหนวดดำนะครับเท่ากับว่าลูฟี่นั้นเนี่ยมันก็มีความเท่าเทียมกันนะกับหนวดดำเพียงแค่หนวดดำนั้นก็ครอง2ผลลูฟี่นั้นมี1ผลแต่มีความสามารถนะครับของสมผลอยู่ในตัวตัวเดียวกันนะครับจึงทำให้ตอนเนี้ยถ้าจะพูดว่าลูฟี่กับหนวดดำแตกต่างกันไหมเรื่องพลังผลปีศาจนะครับโดยส่วนตัวเชื่อว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันแล้วนะลูฟี่นั้นนะครับสามารถท้าตีท้าไฟกับหนวดดำได้เลยนะครับนี่เรามองในแง่ความเป็นกลางสุดๆเลยนะไม่ได้อวยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เราต้องยอมรับแหละครับว่าพลังผลปีศาจนิกาของลูฟี่นั้นนะครับมันเข้าขั้นเทพไปแล้วด้วยความสามารถนะครับยืดหดร่างกายของตนเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับซึ่งเป็นความสามารถที่ทรงพลังและก็น่ากลัวสุดๆเลยนะครับในฐานะเทพนิกะแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ถ้าหากนับปัจจุบันเลยนะเราไม่เอาแบบว่ามองอนาคตว่าหนวดดำนั้นจะมีฮาคิอะไรก็แล้วแต่เรื่องฮาคิลูฟี่ก็ล้ำหน้าหนวดดำไปแล้วนะซึ่งไอสิ่งนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญฮาคิของลูฟี่ในปัจจุบันนี้นะครับมันก็สุดยอดเนาะไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะหรือฮาคิสังเกตฮาคิเกาะนั้นสามารถโจมตีทะลุทะลวงได้นะครับค่อนข้างขั้นที่จะสูงสุดแล้วนะครับหรือฮาคิสังเกตก็สามารถมองเห็นอนาคตได้ส่วนฮาคิราชันนั้นก็ยังอยู่ในขั้นพื้นฐานอยู่นะครับควบรวมกับฮาคิเกราะแต่เท่านี้ผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะในการต่อสู้กับหนวดดำนะครับด้วยพลังความสามารถของลูฟี่ที่มีส่วนตัดไปที่หนวดดำนะครับข้อมูลเรื่องฮาคิเนี่ยต้องพูดตรงๆว่าข้อมูลมันน้อยนะเพราะว่ายังกักเรื่องความสามารถอยู่นะครับหากเทียบนะพลังปัจจุบันยังไงผมก็ยกให้ลูฟี่นั้นเหนือกว่าหนวดดำในหลายๆด้านนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นก็ต้องยอมรับความจริงแหละครับว่าถึงแม้ว่าเรามองภาพรวมในตอนนี้หนวดดำนั้นจะดูด้อยไปกว่าลูฟี่ไปแล้วแต่ก็อย่าลืมละกันนะครับด้วยความที่ว่าสเกลพลังของหนวดดำนั้นเนี่ยมันเป็นสเกลพลังนะครับที่ถูกตีค่าว่าจะเป็นบอสในเรื่องวันพีซนะครับและยังกักเรื่องพลังอยู่จึงทำให้นะครับอนาคตผมเชื่อโดยส่วนตัวเลยนะครับว่าหนวดดำนั้นจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันจะเหนือไปกว่าลูฟี่เพื่อเป็น goal นะครับที่ลูฟี่นั้นจะต้องโค่นล้มหนวดดำไปให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังผลปีศาจอาจจะมากที่อาจจะมี3ผลก็ได้หรือเรื่องฮาคิของหนวดดำนะครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แหละครับว่าหนวดดำนั้นมันก็สมควรนะที่จะมีฮาคิราชันนะครับซึ่งส่วนนี้มันยังกักเอาไว้อยู่ ถ้าจะให้ผมสรุปในตอนนี้เลยนะครับถ้าเรานับปัจจุบันนี้นะครับข้อมูลที่มันเปิดเผยมาทั้งหมดเลยลูฟี่นั้นนะครับเหนือกว่าหนวดดำแน่นอนแต่นะครับอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าด้วยเงื่อนไขนะครับหนวดดำนั้นเป็นบอสหนวดดำนั้นมีความลับมากมายการปูเนื้อเรื่องต่อในอนาคตนะครับหนวดดำเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเปิดตัวมาในอนาคตเนี่ยโหดกว่าลูฟี่แน่นอนเพียงแค่ว่ารอนะครับให้ทุกคนนั้นได้เฝ้ารอดูแหละครับว่าหนวดดำจะเปิดมาโหดยังไงเท่านั้นอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะหากใครอยากได้ข้อมูลปัจจุบันถามว่าลูฟี่กับหนวดดำนั้นใครควรจะแข็งแกร่งกว่ากันแน่นอนปัจจุบันก็ควรจะเป็นลูฟี่ได้แล้วแต่ถ้าหากนะครับนับเป็นข้อมูลนะครับที่แบบเดี๋ยวเราจะได้เห็นแน่นอนนะครับโดยส่วนตัวเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีการปูบทว่าหนวดดำนั้นจะต้องเหนือกว่าลูฟี่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับไม่อย่างนั้นน่ะวันพีชจะไม่สนุกเลยนะเว้ยลูฟี่เก่งสุดๆเลยตบทุกคนนะครับตบคนนู้นคนนี้นะครับมันก็อยู่ที่การตีความของแต่ละคนละกันนะครับว่าคุณนับปัจจุบันหรือว่านับอนาคตนะครับก็แล้วแต่นะครับไม่ได้มีใครผิดอะไรเลยนะครับในการจะตีค่าในสิ่งนี้และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับศัตรูเบอร์หนึ่งในการแย่งชิงนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชนะครับอย่างหนวดดำนั้นจะเปิดตัวมานะครับด้วยอะไรที่มันแข็งแกร่งไปกว่าลูฟี่นะครับด้วยพลังผลปีศาจผลใหม่หรือเปล่าหรือด้วยฮาคินะครับที่มันทรงพลังสุดๆเลยที่หนวดดำทำการกักเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เคยสร้างรอยแมวข่วนให้กับแชงค์ได้ผมว่ามันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะซึ่งสิ่งนี้นี่แหละครับจะเป็นเครื่องการันตีชั้นดีเลยว่าหนวดดำนั้นจะแข็งแกร่งในระดับไหนนะครับและเพื่อนมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ